รู้ไหมครับว่าในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยบางทีขั้นตอนที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยมากๆ กลับส่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ต่อความยุติธรรมได้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้แหละครับว่าแค่คำสาบานตนของคนคนเดียวเนี่ยจะพลิกผลของคดีไปได้อย่างไร
ลองนึกภาพตามนะครับ ในห้องสอบสวนคดีอาญาสักคดีหนึ่ง มีล่ามแปลภาษาอยู่ด้วย แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาคือ ล่ามลืมกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณก่อนที่จะเริ่มแปล แล้วคำให้การของผู้ต้องหาเนี่ยมันจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า เนี่ยแหละครับ คือคำถามสำคัญที่จะพาเราไปเจาะลึกกระบวนการยุติธรรมในวันนี้กัน
ก่อนอื่นเลยต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าการมีล่ามเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความสะดวกสบายนะครับ แต่มันคือสิทธิขั้นพื้นฐานตามกฎหมายเลย เป็นเหมือนหลักประกันว่าจะไม่มีใครต้องเสียเปรียบเพียงเพราะกำแพงทางภาษาครับ หัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในกฎหมายข้อนี้เลยครับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาหรือปวิอาญามาตรา 13 ที่ระบุไว้อย่างชัดเจนเลยว่า จะต้องจัดหาล่ามให้ในกรณีที่ผู้เกี่ยวข้องในคดี ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่สามารถเข้าใจหรือสื่อสารภาษาไทยได้ นี่แหละครับคือจุดสตาร์ทของเรื่องราวทั้งหมดเลย
แล้วใครบ้างล่ะครับที่มีสิทธิ์ตรงนี้ ก็คือครอบคลุมกว้างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่สามารถพูดหรือเข้าใจภาษาไทยได้เลย หรืออาจจะเป็นคนที่พูดได้แค่ภาษาถิ่นเท่านั้น หรือแม้กระทั่งผู้พิการทางการได้ยิน หรือเป็นใบ้ที่จำเป็นต้องใช้ล่ามภาษามือ ทุกคนล้วนได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายนี้ทั้งหมดครับ
แล้วมีคำหนึ่งในกฎหมายนะครับที่แบบทรงพลังมาก นั่นก็คือวลีที่ว่าจัดหาล่ามให้โดยมิชักช้า คำนี้มันตอกย้ำเลยนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องด่วน เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำทันที จะมาบอกว่าเดี๋ยวก่อนหรือรอไปก่อนเนี่ยไม่ได้เลยครับ
ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าการมีล่ามเป็นเรื่องสำคัญคำถามต่อมาเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ แล้วใครล่ะที่จะมาเป็นล่ามได้บ้าง แล้วคำตอบเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้หลายคนแบบเอ๊ะ ได้เลย
คำถามก็คือ ใครกันนะ ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่ทำหน้าที่นี้ได้ เชื่อไหมครับว่าคำตอบจากแนวคำพิพากษาศาลฎีกาเก่าๆเนี่ยอาจจะเหนือความคาดหมายของพวกเราไปเยอะเลย มาดูกรณีแรกกันเลยครับ โห นี่พีคมาก ผู้เสียหายคนในคดีเดียวกันเนี่ยนะ จะมาเป็นล่ามได้หรอคำตอบคือ ได้ครับศาลฎีกาเคยตัดสินไว้เลยในคดีที่ 1760/2532 ว่าสามารถทำได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนกลาง 100%เสมอไป ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น แล้วถ้าเป็นทนายของจำเลยเองล่ะ คนที่แบบอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอัยการเลยนะ คำตอบก็คือ ได้เหมือนกันครับ ตามแนวคำพิพากษาฎีกาที่ 7567/2544 และสุดท้ายที่พีคไม่แพ้กันเลย ก็คือ แม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจคนอื่น ก็สามารถมาเป็นล่ามได้นะครับ ขอแค่อย่างเดียวคือ ต้องไม่ใช่พนักงานสอบสวนเจ้าของคดี ตามคำพิพากษาฎีกาที่ 18538/2555 เห็นไหมครับว่ากฎหมายเปิดกว้างกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย
เอาละครับ เมื่อเราเห็นแล้วว่าใครเป็นล่ามได้บ้าง ทีนี้มาดูในฝั่งของหน้าที่กันบ้างดีกว่าครับว่า หน้าที่ของล่ามเนี่ยมีอะไรที่สำคัญบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่าแค่การแปลคำต่อคำเยอะเลยครับ
ในสไลด์นี้ก็จะสรุปหน้าที่หลักๆ 4 ข้อของล่ามไว้นะครับ 1 เลยก็คือการกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตน 2 คือต้องแปลให้ถูกต้องและทำโดยสุจริต 3 คือห้ามเพิ่มเติมหรือตัดทอนเนื้อหาสำคัญ และสุดท้ายข้อ 4 คือต้องลงลายมือชื่อในคำแปล จะเห็นเลยนะครับว่าการสาบานตนนี่มาเป็นข้อแรกเลย เป็นด่านแรกที่สำคัญที่สุด
คำว่าโดยสุจริตใจนี่แหละครับคือ keyword เลย มันไม่ใช่แค่เรื่องแปลถูกแปลผิดนะครับ แต่มันคือเรื่องของความซื่อสัตย์ความเที่ยงตรงในการทำงาน เป็นการให้คำมั่นสัญญาว่าจะถ่ายทอดความจริงอย่างไม่บิดเบือน
และแล้วก็มาถึงช่วงไคลแม็กซ์ครับ เราจะมาหาคำตอบกันครับว่า แล้วถ้าเกิดล่ามลืมล่ะ ลืมสาบานตนจะเกิดอะไรขึ้น
และนี่คือคำตอบที่ชัดเจนมากครับ ถ้าล่ามสาบานตน ทุกอย่างโอเคคำให้การนั้นสมบูรณ์ ใช้เป็นหลักฐานในศาลได้ แต่ถ้าไม่ได้สาบานตนแล้วก็ โอ้โห ผลลัพธ์นี่คือคนละเรื่องเลยครับคำให้การนั้นจะกลายเป็นโมฆะไปเลย รับฟังเป็นพยานหลักฐานไม่ได้เด็ดขาด
แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทั้งหมดนี้มันมีฐานมาจากกฎหมายนี่แหละครับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 134/4 ที่ตอกย้ำเลยว่า ขั้นตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ เป็นข้อบังคับที่ต้องทำตามอย่างเคร่งครัด
ถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ ทำไมแค่ขั้นตอนเล็กๆ แบบนี้ มันถึงส่งผลได้ขนาดนั้นเลยเหรอ คำตอบก็คือ เพราะมันคือรากฐานสำคัญของกระบวนการที่ยุติธรรมนั่นเองครับ
ใช่แล้วครับ การสาบานตนของล่ามเนี่ย มันไม่ใช่แค่พิธีรีตอง ให้มันดูขลังเฉยๆนะครับ แต่มันคือกลไกป้องกันที่สำคัญมากในกระบวนการยุติธรรมเลย
มันเป็นหลักประกันครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าพยานหลักฐานที่ได้มาเนี่ยมันถูกต้องไม่ถูกบิดเบือน และในขณะเดียวกันมันก็เป็นการคุ้มครองสิทธิของทุกๆ คนที่เกี่ยวข้องในคดีด้วย เพื่อให้การต่อสู้คดีเป็นไปอย่างเป็นธรรมที่สุด
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะชวนคิดต่อนะครับว่า ในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะมีกฎเกณฑ์หรือขั้นตอนเล็ก ๆ แบบนี้ซ่อนอยู่อีกมากน้อยแค่ไหน ที่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญ ที่จะนำไปสู่ความยุติธรรมที่แท้จริงได้